สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ในเดือนกันยายนปี 2565 นี้ค่ะ เป็นพลังงานรวมนะคะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ราศีจะมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ อยู่ในชาวธาตุไฟนี้เนาะ เรามาเช็คพลังงานตัวตนของคุณก่อนนะคะ ชาวธาตุไฟ Three of Pentacles ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ The Hangman เรื่องความรักนี่เหมือนโสดมีคนคุยเนาะ คนโสดเนาะ 10 ไม้ ทุ่มเทกับงาน โฟกัสกับงานนะ คือในเรื่องของความรักเนี่ย นกรู้สึกว่าคุณอาจจะโสดมีคนคุย มีคนมาชอบ แต่เหมือนกับตัวคุณเองยังนิ่งๆเฉยๆนะคะ เกี่ยวกับความรักอยู่นะ หรืออาจจะยังดูเหมือนไม่เจอคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินเนาะเดี๋ยวนกขอขยาย The Hangman หน่อยนะ คุณอาจจะโลกส่วนตัวสูงหรือชอบเก็บเนื้อเก็บตัวได้ด้วยนะ ชาวธาตุไฟ King of Swords ใช่คุณเหมือนกับ โอเค คุณอาจจะอยากเจอความรักที่จริงจังนะคะ เจอคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจริงจังกับความรักมากๆ แต่ว่าคุณอาจจะยังอยู่ในช่วงระหว่างของการพูดคุยอยู่ก็ได้นะคะ ในตอนนี้เนาะคุณรักใครคุณรักจริงค่ะนะ คุณชัดเจนนะ ขอดูสิคะความรักของคุณเป็นอย่างไรคะในช่วงนี้ ขอดูพลังงานค่ะ เจ็ดดาบ ความรักของคุณเนี่ยเหมือนคุณยังไม่แน่ใจนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งเลยนะ คุณอาจจะมีคนคุยหลายคนแต่คุณก็ยังรู้สึกไม่แน่ใจกับทุกความสัมพันธ์เลยอะนะ หรือคุณอาจจะคุยกับรักทางไกลนะคะทำให้คุณรู้สึกไม่แน่ใจไม่ปลอดภัยนะคะนะกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเจอกันผ่านแอปพลิเคชันเครื่องมือสื่อสารได้นะคะตัวคุณเองก็มีเสน่ห์มากๆนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ คุณอาจจะพบเจอกับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรหรือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมก็ได้นะมีการพูดคุยกันแต่อาจจะยังดูไม่ชัดเจนนะความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะคนโสด ชาวธาตุไฟ สี่ไม้ ความรักของคุณนะสี่ไม้เนี่ยนกมองว่า ไพ่ชอบติดกันอะ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากเลยนะคุณก็ไม่ได้ปิดนะคุณก็ไม่ได้ปิดคุณก็คุยนะคะ ในช่วงนี้คุณยัง The Fool เนี่ยคุณอาจจะยังโสดรักอิสระอยู่นะคะหรือคุณยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไหนที่คุณคุยมันยังดูไม่ปลอดภัยก็ได้นะคะหรือมีการพูดคุยกันแล้วว่าจะเดินทางมาหานะอะไรประมาณนี้หรือคุณรอให้เขาพิสูจน์ใจ ให้คุณ ได้รับรู้อยู่ก็ได้นะคะว่าเขาจริงจังไหมอย่างเช่นว่า ถ้าเขาจริงจังเขาก็ต้องเดินทางมาหาเราสิอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ มีค่ะมีคนเข้ามานะคะขอแค่คุณเปิดใจนะคุณมีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆได้อีกนะคะขึ้นหนึ่งไม้นะ ขอสี่ไม้หน่อยค่ะความรักของคุณเป็นอย่างไร นกมองว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้เจอกับความรักที่มันแฮปปี้ได้นะสี่ไม้ความรักที่มั่นคงได้นะคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมได้นะแต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้นะ คือเขาอาจจะเข้ามาใน เข้ามาพร้อมกันกับคนอื่นๆที่เข้ามานะ เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอะ ขอดูนะคะว่าคนคนนี้นะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณจะเจอแล้วก็รู้สึกดีกับเขาเนี่ยโอ้คุณและเขาอะคลิกกันมากๆนะคะการพูดการคุยเวลาคุยแล้วก็เหมือนอยากจะคุยอีกอยากจะสานต่อความสัมพันธ์อีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุยกันแล้วเพลินนะคะนะ ควีนถือเหรียญนะคะ10ดาบ5ถ้วยทำไมเป็นแบบนี้ไพ่ โอเค ชาวธาตุไฟในบางคนเนี่ยคุณอาจจะยังเสียใจกับความรักครั้งเก่าหรือคุณอาจจะยังเจ็บปวดคิดถึงใครบางคนอยู่นะคะ แต่คนคนนี้เขาจะเข้ามานะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้มากขึ้นนะโอ้ขออภัยนะคะกล้องขยับนะ Nine of Swords ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาจะเข้าหาคุณ เข้าหาคุณเก้าดาบ Three of Swords The Star โอเคคนคนนี้จะเข้ามาเยียวยาคุณนะต้องบอกอย่างนี้เลยถ้าชาวธาตุไฟเนี่ย คุณจบความสัมพันธ์ไปแล้ว คุณอาจจะเพิ่งจบหรือจบไปนานแล้วบางคนเนี่ยคือในจิตใจอ่ะยังไม่ได้ลืมคนนั้น หรือว่ายังรู้สึกแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ คนคนนี้เขาจะเข้ามานะคะ เพื่อเยียวยา ความรู้สึกของคุณนะ เขาอาจจะแสดงความจริงจังให้กับคุณได้รับรู้นะคะ ความจริงใจของเขานะ เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากๆอ่ะ คนคนนี้นะThe Star นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้นะ ในกลุ่มวงสังคมของเขาด้วยนะคะ อ่ะ ขอดูสิคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ ถ้าคุณเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ เขาคิดถึงคุณเหมือนอยากเจอคุณก็ได้นะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ ขึ้น8ดาบ Strength คุณและเขามีความแตกต่างกันเนาะ 10 ดาบ ทำไมเป็นแต่ไพ่แบบ โอเค ขอขยาย10ดาบหน่อยค่ะ คนคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณ อือฮึ เอาพลังงานเก่าๆพยายามขึ้นมานะทุกคนนะ นกก็ต้องอ่านด้วยแล้วกันนะ เพราะว่า เหมือนมีพลังงานของคนเก่าๆนะคะ ที่เขาเหมือนอยากจะกลับมาคุยกับคุณอะ เขาก็เหมือนจะลืมคุณไม่ได้เช่นกันนะ คนที่คุณยังนึกถึงอะ ชาวธาตุไฟนะ อาจจะมีการนิ่งกันไปห่างหายกันไปนะ เหมือนเขาก็ยังรอคุณ เขาก็ยังคิดถึงคุณ อยากจะพูดคุยกับคุณ อยากจะ เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณอะไรอย่างเงี้ย อยากจะติดต่อสื่อสารคุณด้วยนะคะ นะ โอเค เดี๋ยวขอดูเป็นพลังงานใหม่ๆด้วยค่ะ อันนี้สำหรับพลังงานคนเก่าๆนะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณนะ เพราะว่าขึ้นมาแบบนั้นน่ะนะ คนใหม่เนี่ยจะเข้ามาเยียวยาคุณนะ โอเค ถ้าคุณไม่ไว้วางใจเขานะคะ หรือรู้สึก ไม่ปลอดภัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้ชัดเจนให้คุณรู้สึกสบายใจหรือไม่ได้ระแวงในตัวเขานะ อันนี้สำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ ขอดูสิคะว่า เขามีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะ 6ถ้วย คุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกัน1ถ้วย สำหรับคนเก่าเนี่ยนกบอกได้เลยนะว่าเขายังรักยังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะ ยังรักยังคิดถึงคุณอยากพูดอยากคุยกับคุณอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะและถ้าคุณน่ะต่างคนต่างแบบ เลือกและตัดสินใจที่จะจบกันไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะกำลังพยายามที่จะ ตัดใจจากคุณอยู่ก็ได้แต่เขายังทำไม่ได้นะคะสำหรับคนเก่านะเขายังรักและก็คิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะ เขาผูกพันกับคุณมากๆนะ อ่ะทีนี้ถ้าเป็นพลังงานของคนใหม่ๆเนาะ เขาจริงใจกับคุณมากๆนะคะคุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันนะคะ4ปีถึง6ปีขึ้นไปนะ เขาอยากบอกอะไรคุณเขาจริงใจกับคุณนะคะคนคนนี้นะมีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนเขาไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรกับคุณเลยนะคะกับความรักครั้งนี้นะ เขาแค่รู้สึกว่ามีคุณแล้ว happy แล้วก็คุณก็ อยากให้คุณ happy ที่คุณมีเขาแค่นั้นเองนะ ค่ะขอดูค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะเขาจะทำอย่างไรต่อคะคนคนนี้ขอดูเขาจะทำยังไงต่อก่อน เดี๋ยวหนูขอเก็บไพ่ก่อนนะ เขาจะทำยังไงต่อคะ The Fool การเดินทางแน่นอนถ้าคุณคุยกับคนทางไกลเนี่ย เขาน่าจะ เดินทางมาหาคุณเร็วกว่าที่ แบบตกลงกันเอาไว้นะ สำหรับคนนี้10 ดาบ เพราะเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะเขาอาจจะต้องทำอะไรให้มันเร็วขึ้นในความสัมพันธ์นะแต่ถ้าคนคนนี้เป็นคนเก่าของคุณเนาะเพราะเราดูกันอยู่2กรณีนะคะถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็แอบเสียดายความสัมพันธ์นี้นะคะอยากเดินทางมาหาคุณนะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่นกรู้สึกว่าเขาก็ยังนิ่งๆอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะนะก็อาจจะยังแบบ นิ่งแล้วก็ส่องคุณแล้วก็แอบเสียดายความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ขอดูสิคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวธาตุไฟ Temperance ค่ะ ชาวธนูลัคนา ธนูค่ะราศีธนูลัคนาธนูนะJudgment นะเด็กถือเหรียญ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ Seven of Cups แน่นอนนะ ชาวธาตุไฟคุณจะ ได้เจอกับคนที่ใช่นะคะ อาจจะเป็นรักออนไลน์ เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสาร คนที่อยู่ห่างไกลกันแน่นอน ไม่ได้ใกล้กันแน่นอนนะคะ คนคนนี้ คุณจะได้เจอคนที่ใช่แล้วนะ มีชาวธาตุดิน ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หนึ่งเหรียญ Justice คนใหม่ๆ คนที่จะกลับเข้ามาคนที่จะเข้ามานะคะ จริงจังกับคุณ ชัดเจนกับคุณนะคะ ให้เกียรติคุณ แล้วก็ให้ความยุติธรรมกับคุณนะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกัน ไพ่บอกนะ แนวโน้มค่อนข้างชัดเจนดีนะคะ คุณจะเจอแล้วนะสำหรับคนที่ใช่ของคุณ อาจจะเจอกันผ่านออนไลน์นั่นแหละนะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างคะ The World นะคะ Three of Swords Eight of Swords Strength คนเก่านะคะ พลังงานของคนเก่า พลังงานที่ คุณยังอาจจะยังคิดถึงนะ ชาวธาตุไฟ ถ้าคุณยังคิดถึงใครบางคน ไพ่บอกว่าถ้าเขาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ เนี่ย ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่ใช่ของคุณเนี่ย เขาจะกลับมานะ เขาก็จะกลับมาหาคุณ เพราะเขาก็ผูกพันกับคุณเช่นกันนะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่เนี่ย นะ ถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยนกรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเข้ามานะคะ เขาจะห่วงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆนะ คุณและเขาจะเข้ากันได้ดีมาก ไพ่บอกอย่างนี้ แล้วเขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คุณจบสิ้นอะไรบางอย่างในจิตใจของคุณนะ เขาจะเข้ามาแล้วก็ชนะใจคุณได้ คนคนนี้ เขาเข้ามานะคะ เขาเป็นคู่แท้ของคุณนะ คนคนนี้ The World นะคะ Four of Wands นะคะ คู่แท้ของคุณ กำลังจะมาแล้วนะคะ คุณมีโอกาสได้สมหวังในเรื่องของความรักนะ นะ แล้วก็คนคนนี้อย่างที่บอกเขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณจบอะไรที่มันค้างคาใจได้สักทีนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนโสดนะ ยังไงนกก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณได้เจอกับความรักที่ดี แล้วก็คู่ควรกับคุณนะ มีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ น่ารักน่ารักอยู่เป็นเพื่อนกันมาเสมอนกอ่านทุกคอมเมนต์นะ แล้วก็นกขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยนะคะ จากใจนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์มาได้นะคะ ตาม ID Line ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ